เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวตอนชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านบางขางข้าวรวมกลุ่มผลิตเครื่องแกงใต้บางขางข้าวตราห้อมแกงสร้างรายได้เฉลี่ย 15,000 ถึง 17,000 บาทต่อเดือนนายวสันต์สุขสุวรรณเกษตรจังหวัดตรังพร้อมด้วยนางสาวกอดกมลปิ่นแก้วนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการลงพื้นที่อำเภอสิเกาเพื่อเยี่ยมเยือนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านบางขางข้าวรวมกับนายสมเด็จวงทังเกษตรอำเภอสิเกาและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรสำหรับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านบางขางข้าวตั้งอยู่หมู่ที่4ตำบลเขาหมายแก้วอำเภอสิเกาจังหวัดตรังมีนายเสถียรทิพย์ทองเป็นประธานกลุ่มโดยดำเนินกิจกรรมการผลิตเครื่องแกงปัจจุบันประกอบด้วยเครื่องแกง4ชนิดได้แก่เครื่องแกงกะทิเครื่องแกงส้มเครื่องแกงพริกและเครื่องแกงผัดเผ็ดและมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่คือเครื่องแกงสำหรับทำข้าวหมกไก่ผลิตภัณฑ์มีทั้งแบบซองและแบบขวดซึ่งแบบซองขนาด30 กรัมราคาเพียง5 บาทเท่านั้นปัจจุบันมีรายได้เฉลี่ย 15,000 ถึง 17,000 บาทต่อเดือนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพบ้านบางขางข้าวซึ่งปี 2569 ได้รับงบประมาณจากสำนักงานเกษตรตามโครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามความต้องการของชุมชนเพื่อบรรเทาภัยแล้งปี 2558 และปี 2559 เพื่อสร้างโรงเรือนทำเครื่องแกงและจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการทำเครื่องแกงทั้งหมดปี 2560 ได้รับงบประมาณจากสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังโครงการ 9101 เพื่อปรับปรุงโรงเรือนให้ได้มาตรฐานตามแบบเพื่อเตรียมยื่นขอรับรองมาตรฐานอย.ปี 2564 ได้รับงบประมาณจากจังหวัดตรังโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์และมาตรฐานสินค้าเกษตรแปรรูปเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังเพื่อสนับสนุนวัสดุครุภัณฑ์ดำเนินกิจกรรมผลิตเครื่องแกงผู้สนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อคุณเสถียรทิพย์ทองโทร 082-424-5700 หรือเพจเครื่องแกงใต้บางขางข้าวตราห้อมแกงณประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน